อันไหนที่ตัดเส้นสวยสุดในนี้
เรื่องการคิดว่าไหน
คิดว่าไหนเหรอ
ไปดูที่ไหน
อัน มันดูเหมือนจริงกว่า
โน้ตบุ๊กเหรอ
ใช่ นี่ไงเหมือนเป๊ะเลย
อืม เอาทำต่อเลย
เลขที่ 15
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว ระบายสีอ่อนๆก็พอ มันจะได้ดูสวย
เก่งแหละ
แล้วมันจะดูมีมิติขึ้นนิดหน่อย มา นี่
สวยไหม
ช่วย ทำไมต้องระบายอ่อนๆหน่อยนะเจน
เพื่อให้เห็น
เพื่อ
ลายเส้น
อ๋อมันจะได้สวยขึ้นใช่ไหม
สวยมากไหม
สวยมาก ไหนดูสิเป็นสีอะไร มันเป็นสีอะไรอ่ะนะเจน
สีดำก็ได้ สีดำทั้งหมดเลย
ของทั้งหมดนี้เป็นสีดำหมดเลย
อือฮึ ใช่ <laughs> เหลืออีกอันนึงเร็ว
อีกอันหนึ่ง
อืม
อันนี้จะระบายเข้ม ต้องระบายเข้มอันนี้
ทำไมระบายเข้มอ่ะ
เพราะว่า สีมันจะได้แตกต่างกับอันตัวกล้อง ที่เหมือนกับอัน
เอาไว้แล้ว
ไม่เล่นเนี่ย
เอาเร็วๆ
วิ่งมาถึงแล้ว
ทำอะไร จะเสร็จแล้ว
ว้าว
ไหนโชว์สิ โชว์กับหน้าด้วยเลย เป็นไงบ้างชิ้นงานชิ้นนี้
รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
สุดยอดเลยใช่ไหม
สุดยอด ขอเพิ่มมาอีกนิดหน่อย การระบายสีตรงนี้ มันจะเพิ่มความสวยขึ้น ลืมระบายตัวนี้
พูดอะไรสักหน่อยครับ
รู
ผล้งานชิ้นนี้เป็นไงบ้าง
สึกภูมิใจในตัวเอง
<laughs> ดูสิภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่ามันสวยมาก
สวยมากเลยนะ
ใช่ทุกอย่างก็สวยอย่างเช่นโทรศัพท์ทีวี
ขอดูหน้าด้วยจ้ะ
แล้วก็กล้องแล้ว ก็ อะไรนะ
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
ไหนทำหน้าดีใจหน่อย <laughs> กาย
นี่ดีใจ